สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้เงาะเนี่ยราคาถูกมากๆเลยนะคะ ป้าซื้อมาเนี่ยสามกิโลหนึ่งร้อยบาท สักครู่นี้ผ่านหน้าบ้านไปนะคะสี่กิโลหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถูกมากๆเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูเงาะลอยแก้วสอดไส้ผลไม้รวมค่ะ เรามีวิธีคว้านอย่างไรนะคะ ให้ไม่ให้ปลายของมีดนะทิ่มนิ้วเรานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ซึ่งป้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะโดนบ่อยมากๆเลย
เรามาเริ่มจากการปอกเงาะคว้านเงาะกันก่อนเลยนะคะ จะใช้ปริมาณมากน้อยก็ตามชอบเลย ป้าใช้ประมาณสองกิโลกรัมค่ะ เฉือนเบาๆนะคะ ไม่ต้องให้เข้าเนื้อนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าปอกจนเสร็จค่ะ ป้าก็แกะเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่าเนี่ยค่ะ เขาจะมี ขนของเงาะนะคะ ติดตามลูกเงาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนำไปล้างก่อนให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวป้านำไปล้างค่ะ นี่ค่ะ ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาคว้านเงาะกันค่ะ เราก็มาคว้านกันนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มจาก ตรง ขั้วเขาก่อนเลยก็ได้นะคะ สอด มีดเข้าไปครึ่งลูกเลยนะคะ แล้วก็วนไปรอบๆนะคะ แบบนี้ค่ะ วนไปรอบๆจนชนอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า จนครบรอบนะคะ รู้สึกครบรอบแล้ว เราก็นี่มาตรงก้นของเขา ทำด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ก็วนไปเหมือนเดิมค่ะ ให้ครึ่งครึ่งลูกที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็วนมีดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ชน รอบค่ะ รู้สึกว่าเขาชนรอบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดันเม็ดออกมาค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ เงาะแบบนี้นะคะ แล้วทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเราจะเห็นขั้วตรงนี้ใส่มีดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็วนไปรอบๆนะคะแทงเข้าไปประมาณเนี้ยค่ะครึ่งลูกนะคะ แล้วก็วนมีดไปรอบๆค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะเพราะว่ามีดขวานเนี่ยจะคมมากๆเลย ต้องระวังนิดนึง นะพอชนรอบแล้วใช่ไหมคะเราก็ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาตรงก้น แทงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็วนไปค่ะวนไปรอบๆเลย เข้าไปครึ่งลูกเหมือนกัน พอได้แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาจะ เราก็ดันออกทางก้นได้เลยค่ะนี่ค่ะ นะคะทางทางขั้วก็จะรูเล็กนิดนึงทางก้นก็จะรูใหญ่นิดนึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำให้ดูจนเสร็จค่ะ สำหรับท่านที่หัดคว้านใหม่ๆนะคะพยายามใช้สี่นิ้วนี้นะคะในการประคองเงาะนะคะส่วนนิ้วชี้เนี่ยพยายามอย่าติดแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราพลาดเนี่ยมันจะมีดจะไปทิ่มโดนแบบนี้นะคะเราพยายามเอานิ้วชี้ออกมาอย่างนี้แล้วก็ใช้สี่นิ้วประคองเงาะนะคะนี่ค่ะทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็วนไปรอบๆลูกเงาะนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ให้ชนรอบแบบนี้อ่า แล้วก็อันนี้เราก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะก็วนไปให้ชนกับครึ่งลูก สักครู่นี้ที่เราทำไว้นะคะอีกด้านหนึ่งค่ะวนไปให้ครบรอบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนทำไม่เก่งเอานิ้วไว้ตรงนี้นะคะมีดถลำไปอย่างนี้ก็จะทิ่มนะคะถ้าเราเอานิ้วชี้ห่างๆออกไปอย่างเงี้ย พลาดไปก็ไม่โดนใช่ไหมคะนี่ค่ะโอเคค่ะพอพอครบรอบเราก็ดัน เม็ดออกมาค่ะนี่ค่ะจะง่ายๆแบบนี้เองนะคะ นี่ค่ะ ก็ลูกสุดท้ายแล้วเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมไส้ที่จะยัดกันนะคะ ผลไม้ที่ป้าจะใช้ยัดไส้วันนี้นะคะก็จะมีแก้วมังกรแอ๊ปเปิ้ลแล้วก็สับปะรดค่ะเดี๋ยวป้าไปเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะอุ๊ย นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ เราก็มายัดไส้กันนะคะ ดูช่องไหนที่ใหญ่อ่า ช่องนี้ที่ใหญ่นะคะเราก็ใส่สับปะรดของเราลงไปค่ะ อ่านี่ค่ะอันนี้ก็จะได้แล้วไส้สับปะรดนะคะ แอ๊ปเปิ้ลล่ะ แล้วก็มาดูแอปเปิลนะคะ ช่องนี้เป็นรูที่ใหญ่เราก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แก้วมังกร พอดีลูกไหมอ่ะพอดีเราก็ใส่ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ เรามาทำน้ำเชื่อมนะคะใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า ถ้าต้องการเข้มข้น ก็ตามชอบได้เลยนะคะชิมรสชาติดูนะคะ อันนี้ของป้าก็ทำน้ำไม่เยอะค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะเคี่ยวไปสักครู่นะคะ ก็เดือดมาประมาณสิบนาทีแล้วนะคะอันนี้ชิมรสชาติดูนะคะความหวานตามชอบได้เลยขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ เงาะลงไปค่ะ รอให้เดือดอีกสักครั้งนะคะ อันนี้ของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะป้าก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะหน้าตา เงาะลอยแก้วสอดไส้ผลไม้รวมของป้านะคะนี่ค่ะ เราก็จะเก็บแช่เย็นไว้ ทานนะคะได้นานเลยนะคะจะทานแบบว่าแช่ให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งก็อร่อยนะคะหรือจะใส่น้ำแข็งใสน้ำแข็งบุกก็ได้ค่ะก็อร่อยเช่นกันแต่ถ้าทานแบบนี้นะคะเขาจะมีความหวานมากไปนิดนึงลองทำรับทานกันดูนะคะปรับความหวานกันได้ตามชอบเลยค่ะและพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ